ซึ่งแต่เดิมเป็นศูนย์พุทธวิธี
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ
ดูแลผู้ป่วย
ชมค่ะ
ระยะสุดท้าย จังหวัดสุรินทร์ได้รับความเมตตาอย่างสูงยิ่ง
ค่ะพิธีเปิดนะคะ
จากพระคุณเจ้า พระครูโสพลธรรมรังสี เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์ เจ้าวาดวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ที่ได้กรุณาเมตตาให้สถานที่และปรับปรุงสถานที่ให้สวยงาม และได้รับความเมตตาจากพระอธิการแสนปราชญ์ปัญญาขโมเสาสิริ ท่านประธานศูนย์ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเขตสุขภาพที่ 9 ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย วัดป่าโนนสะอาดธรรมยุทธ์จังหวัดนครราชสีมา ที่ได้ก่อตั้งศูนย์พุทธวิธีดูแลพระสงฆ์อาพาธและผู้ป่วยระยะท้ายสาขาจังหวัดสุรินทร์ สถานชีวภิบาลวัดป่าโยธาประสิทธิ์ สามารถให้การดูแลผู้ป่วยทั้งพระภิกษุอาพาธและฆราวาสที่เจ็บป่วยในระยะสุดท้ายที่ไม่มีญาติดูแล เป็นจำนวน 10 ห้อง มีทีมจิตอาสาให้การดูแล นำทีมโดยท่านนายแพทย์เฉลียวสัตมัย ที่ปรึกษาสถานชีวาภิบาล คุณประนอมฤทธิรนหัวหน้าศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้าย และทีมจิตอาสา และจะได้สร้างความร่วมมือที่จัดบริการในสถานชีวาภิบาลในทุกภาคส่วน ทั้งวัดภาคีต่างๆ โรงพยาบาล สาธารณสุขอำเภอเมืองสุรินทร์ องค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมือง ผู้นำชุมชน ประชาชนทุกภาคส่วน บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอเรียนเชิญท่านประธาน กล่าวเปิดสถานชีวาภิบาล วัดป่าโยธาประสิทธิ์ จังหวัดสุรินทร์เพื่อเป็นสิริมงคล และมอบโอวาทให้กับพวกเราเพื่อเป็นแนวทางปฏิบัติต่อไปครับ
ขอกราบขอบพระคุณท่านนายแพทย์ชวมัยสืบนุการท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ลำดับต่อไปท่านประธานท่านนายแพทย์สินชัยตันติรัตนานนท์ท่านนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดสุรินทร์จะได้กล่าวเปิดงานในวันนี้ขอกราบเรียนเชิญค่ะ
กราบนมัสการพระคุณเจ้า
บังหมดเลย
พระครูโสพลธรรมรังสี
บังหมดเลย
เจ้าคณะอำเภอเมืองสุรินทร์เจ้าอาวาสวัดป่าโยธาประสิทธิ์ ท่านพระอธิการแสนปราชญ์ปัญญาคโม ประธานศูนย์ดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเขตสุขภาพที่ 9 ศูนย์พุทธวิธีดูแลผู้ป่วยระยะท้ายวัดป่าโนนสะอาดจังหวัดนครราชสีมา พระเถรานุเถระทุกรูปท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกท่านครับ แล้วก็ผู้เข้าร่วมในพิธีเปิดแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ตามที่ท่านผู้อำนวยการโรงพยาบาลสุรินทร์ได้กล่าวรายงานเมื่อสักครู่ก็จะเห็นถึงความร่วมมือของทางหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นองค์การบริหารส่วนตำบลนอกเมืองซึ่งถือว่าเป็นหลักใหญ่หลักหนึ่งของพวกเราญาติโยมอีกหลายท่านเมื่อสักครู่ก็เห็นท่านได้มาร่วมมีจิตศรัทธาร่วมกับทางท่านเจ้าอา วาสนะครับ แล้วก็ ทางท่านคณะแพทย์ทีมสาธารณสุข แล้วก็อสม รวมถึงแม่ขาวทุก ท่านนะครับ ก็ถือว่าในพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่มีความต่อเนื่องเหมาะสม ในการที่จะดูแลให้สอดคล้องกับสังคมผู้สูงอายุของพวกเราต่อไป ถ้าสังเกตจากที่นั่งอยู่ที่นี่เราจะเห็นว่าวัยรุ่นมีไม่ถึง 10% ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นวัยรุ่นตอนปลายครับ ก็คือเราอายุถึง 70 ปีอย่างแข็งแรงเนี่ยถือว่าเป็นวัยรุ่นตอนปลายนะครับ หลังจากนั้นเราจะเข้าสู่เป็นผู้สูงอายุ ก็หลายท่านก็เริ่มแตะๆแล้วในการที่จะเป็นผู้สูงอายุ ทั้งนี้ เมื่อเราเข้าสู่ในวัยผู้สูงวัยเนี่ย สังขารมันก็จะเริ่มเป็นอนิจจังไม่เป็นไปตามสิ่งที่เราต้องการ แต่ว่าจิตใจเนี่ย ก็ยังคงอยู่นะครับ ซึ่งเป็นส่วนที่แข็งแรงที่สุดในร่างกายเรา ในพื้นที่แห่งนี้ก็คิดว่าตามนโยบายของกระทรวงสาธารณสุขเองเนี่ย เราก็มองเห็นว่าผู้ป่วย หรือผู้สูงอายุ นะครับ จะมีมากขึ้นเรื่อยๆ พอมากขึ้นเรื่อยๆเนี่ยวัย เด็กๆวัยทำงานจะไม่ได้มากขึ้นนะครับ นั้นในช่วงนี้เนี่ยกระทรวงสาธารณสุขก็พยายามที่จะให้ทุกท่านที่เป็นวัยรุ่นตอนต้น กรุณาผลิตลูกที่มีคุณภาพขึ้นเยอะๆ ซึ่งก็คงไม่สามารถนำมาใช้ในที่นี้ได้เนาะครับ แต่ ในที่นี้ก็คงต้องบอกว่า วัยรุ่นตอนกลางค่อนข้าง